อุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีสาธุ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนเมษายน 2564 ปีใหม่เทศกาลสงกรานต์วันสงกรานต์เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตที่พลิกฟื้นกับร้ายกายดีการดำเนินชีวิตได้รับแสงสว่าง ก็คือวันปีใหม่ของประเทศไทย เป็นปีแห่งความสุขจะได้พบปะครอบครัว เป็นวันรวมญาติพี่น้องนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ในบ้านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่และทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น วันสงกรานต์เนี่ยเป็นปีใหม่ของประเทศไทย การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยเนี่ยต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เช่น ปีชวดเป็นปีฉลู คือปีนักษัตรใหม่ไม่ใช่พุทธศักราชคือพศใหม่ การเปลี่ยนปีใหม่คือนักษัตรใหม่กับพศใหม่พุทธศักราชใหม่เนี่ยนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะจะค่อมอยู่กันถึง 3 เดือนเศษ คือการเปลี่ยนปีพศพุทธศักราชใหม่ถือเอาวันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีพุทธศักราชใหม่ของทุกปี ซึ่งในทางราชการของประเทศไทยเนี่ยได้จัดเปลี่ยนแปลงเมื่อพศ 2484 เป็นต้นมา เพื่อให้เหมาะสมแก่สมัยสากลนิยม การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่นั้น จะยึดถือตามแบบโบราณ ซึ่งปฏิบัติกันมานานแล้ว ให้ถือวันที่ 14 เมษายน เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทย จากปีโชติเป็นปีฉลู เพราะยึดถือจากดวงดาวบนท้องฟ้า ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษเมื่อไหร่ วันนั้นโดยตำแหน่งดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดดังคำพยากรณ์ที่ว่าอุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีก็จะถือว่าดูจากดวงดาวบนท้องฟ้าถ้าเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษปีนั้นวันไหนวันนั้นถือว่าเป็นปีนักษัตรใหม่เป็นวันมหาสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2564 ปีฉลูวันพุธที่ 14 เมษายนพุทธศักราช พ.ศ. 2564 ตรงกับวันพุธขึ้น 4 ค่ำเดือน 6 ปีฉลูเป็นอธิกามาสปกติวาสปกติสุรทินเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์ชื่อรากสดสเทวีทรงเผารัตทัดดอกบัวหลวงแก้วโมลาเป็นอาภรณ์พัดสหารโลหิตพาดขวาทรงตีศูนย์พาดซ้ายทรงธนูศิลป์เสด็จสายญาติหลับเนตรนอนหลับตามมาบนหลังสุกรเถลิงศกเป็นจุลศักราช 1383 วันที่ 16 เมษายนพุทธศักราช 2564 เวลา 7:37 น. 12 วินาทีคำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายอันไปค้าขายในต่างประเทศต่างๆจะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทองและจะมีความสุขเป็นอันมากคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นท้าวพญาจะได้เครื่องบรรณาการแต่ต่างเมืองและจะแพ้ลูกอ่อนหนักคำพยากรณ์วันเนาปีนั้นลูกไม้จะแพงลาดตระกูลทั้งหลายจะร้อนใจคำพยากรณ์เกี่ยวกับน้ำนักขราชให้น้ำ5ตัวฝนต้นปีกลางปีปลายปีเสมอกันแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ชื่อปาปะข้าวกล้าในภูนาจะได้ผล1ส่วนจะเสีย10ส่วนคนทั้งหลายจะได้ทุกข์ลำบากได้ยากเพราะกันดารอาหารบ้างจะชิบหายเป็นอันมากก็ถึงบอกให้เตรียมพร้อมรับมือทั้ง12ราศีเป็นปีที่2ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเคยดูฟูลเฮาส์ไหมสู้ๆ 힘내세요 포기하지 마세요 감사합니다 ในการส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเคหสถานอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขเสริมและเรียกทรัพย์สินเงินทองนะครับในช่วงวันสงกรานต์เนี่ยให้ทำในวันพุธนะที่14นะครับช่วงเวลา 11:05 น.หรือทำในวันพระพฤหัสบดีก็ได้นะครับที่15ก็คือให้ทำช่วงเวลา 12:14 น.นะครับช่วง2เวลานี้นะให้คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะทำพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปในวันไหนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะถือว่าเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีนะครับและปลอดภัยนะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับเป็นช่วงเวลาจากฟ้าก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ที่จะทำพิธีการส่งน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็ให้ท่าน เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับจุดธูป3ดอกนะแล้วก็ว่านะโม3จบนะครับแล้วก็ให้สวดบทสวดมนต์นี้ก่อนนะครับเพื่อขออนุญาตขมามิพันเตขมามิพันเตขมามิพันเต3จบนะครับแล้วคุณก็ขออนุญาตและขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะข้าพระพุทธเจ้าขอแต่องค์พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพระพุทธเจ้าทำการสรงน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องด้วยวันสงกรานต์ขอได้โปรดเมตตาประทานพร 84,000 ประการให้กับข้าพระพุทธเจ้าขอให้ครอบครัวของข้าพระพุทธเจ้าอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระเจริญด้วยปัญญาดีปลอดภัยพิบัติทั้งปวงเจริญด้วยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากมายมีความสุขสวัสดีอันเป็นสิริมงคลด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าขอพระบารมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วก็สาธุนะครับพอเสร็จแล้วนะก็ให้ไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะหรือจะไปทำบุญเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาด้วยนะครับดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องควรเร่งสร้างบุญสร้างกุศลถึงจะดีนะครับก็จะมีผลต่อในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับส่งผลถึงดวงดาวที่โยกย้ายราศีในครั้งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเมษายนเลยนะจะมีดาวพระเคราะห์อยู่2ดวงนะครับซึ่งจะมีปัญหานะครับก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์เพราะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะดับนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในเรื่องของดาวดับเนี่ยหมายถึงดาวพระเคราะห์ใดก็แล้วแต่นะที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ตั้งแต่5องศานะครับเพราะฉะนั้นดาวเริ่มไม่มีแสงแล้วนะครับแต่ถ้าดาวพระเคราะห์ใดซึ่งห่างจากพระอาทิตย์ไป5องศาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันเนี้ยถือว่าดาวเริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้าดาวใดถ้าเข้าใกล้พระอาทิตย์เนี่ยดับหมดนะครับถ้าดับสนิทแล้วเนี่ยนะในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะดับก่อนดาวพระศุกร์เนี่ยจะดับสนิทเลยนะครับก็คือในวันที่5เมษายน64และดับไปจะถึงวันไหนนะครับดับไปถึงวันที่12เมษายน64นะในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยก็ยังถือว่าเฉยๆยังอืดๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์อาทิตย์เนี่ยยังใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องขององศา นะครับแต่ถ้าจะเต็มที่ดาวศุกร์มีกำลังที่ดีในดวงชะตาก็คือ22เมษายนเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและดาวพุธเนี่ยดาวพุธก็จะดับสนิทในวันที่7เมษายน 64 นะครับดับไปถึงวันที่ 11 เมษายน 64 นะซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธย้ายราศีด้วยเช่นกันดาวก็เริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระศุกร์ดับหมายถึงความรักการเงินจะมีปัญหานะครับให้ระวังนิดนึงด้วยนะส่วนดาวพุธดับหมายถึงความคิดนะครับปฏิภาณไหวพริบมักมีอุปสรรคติดขัดในช่วงนี้หรือการสื่อสารจะมีปัญหาก็ได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะมาพูดถึงดาวดวงแรกเลยนะครับซึ่งจะโคจรย้ายราศีเนี่ยในเดือนเมษายนนะครับก็คือดาวพระพุธจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 11 เมษายน 64 เวลา 12:18 น.ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวพุธเนี้ยย้ายเข้ามาทับกุมลัคนาในราศีเมษซึ่งเป็นราศีธาตุไฟท่านว่าทำให้มีความสามารถในด้านการต่อต้านกับอุปสรรคต่างๆทำกิจการทุกอย่างให้สำเร็จได้เพราะความกล้าหาญใจคอกว้างขวางมีเพื่อนฝูงมากนะครับเพราะดาวพุธเนี้ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะหมายถึงสหัชชะวิ่งเข้าหาคุณนะวิ่งมาหาชาวลัคนาราศีเมษนี่แหละรวมถึงในเรื่องของดวงเมืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสังคมต่างๆเนี่ยนะในช่วงระยะเวลานี้นะครับยังถือว่าดีอยู่ในดวงชะตานะครับเพราะอะไรเพราะดาวพุธเป็นบริวารหมายถึงจะมีเกณฑ์การเจรจานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปในเรื่องของสัญญาข้อตกลงต่างๆนะครับแต่พอหลังจากวันเกิดในดวงชะตาของดวงชะตาเมืองด้วยนะครับดาวพุธเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษรวมถึงดวงเมืองเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของดาวพุธนะครับระวังในเรื่องของเพื่อนและอริและศัตรูในดวงชะตาแต่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษจะดีขึ้นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยในดวงชะตาของดวงเมืองเนี่ยดาวอังคารเป็นกาลีนะครับกาลีหมายถึงสิ่งที่เสียไปมันมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นนะครับที่เกิดขึ้นทหารตำรวจนะครับข้าราชการไม่ค่อยที่จะมีบทบาทที่สำคัญนะครับหรือถ้ามีแล้วก็จะมีแต่ในเรื่องของสิ่งที่เสียหายไปนะครับพอหลังจากสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับวันเกิดดวงชะตาเมืองเนี่ยก็คือ 21 เมษายนเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปเลยนะของวันที่ 21 ในช่วงนี้ทหารตำรวจนะครับจะมีบทบาทที่สำคัญกับดวงชะตาของดวงบ้านเมืองเป็นอย่างมากนะครับในช่วงนี้ถือว่าดีนะเป็นผลดีนะครับช่วงนี้ทำอะไรก็สำเร็จได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะตั้งแต่หลังวันเกิดดวงเมืองเป็นต้นไปจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายศีลธรรมเท่านั้นใครผิดว่าไปตามผิดใครถูกว่าไปตามถูกอันเนี้ยนะครับคุณสามารถทำได้แน่นอนทหารตำรวจโดดเด่นแน่นอนหลังวันเกิดดวงเมืองนะครับจะมีบทบาทที่สำคัญได้รับการสนับสนุนส่งเสริมด้วยเช่นกันนะครับมันดีอยู่แล้วนะครับถ้าในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของวิศวกรในเรื่องของพวกช่างต่างๆหรือเกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับอะไรรถยนต์พวกนี้ นะในเรื่องของศุลกากรนะครับเคมีภัณฑ์นะวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของกระทรวงกลาโหมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นผลดีในดวงชะตาในเรื่องของอาชีพนะครับในจังหวะนี้ในดวงชะตาของคุณเนี่ยมักจะเป็นคนที่พูดจาตรงเกินไปนะครับเพราะดาวพุธอยู่ในเรือนของอังคารนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูดคำจาเนี่ยนะอาจจะเป็นคนที่พูดเหน็บแนมคนเก่งเป็นเลิศนะครับให้ระวังในเรื่องของศัตรูเกิดขึ้นเพราะคำพูดของตัวคุณเองโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดดูนิดนึงนะแต่ดาวประจำตัวเป็นมนตรีแล้วนะครับยังไงก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆในดวงชะตานะครับในช่วงนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การพบปะเพื่อนฝูงนะครับไม่ใช่สิคือเพื่อนฝูงเนี่ยจะมีเกณฑ์การติดต่อนู่นนี่นั่นเข้ามาคุณนะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีเมษนะครับคนรอบข้างเนี่ยหรือคนทั่วไปเนี่ยจะให้ความรู้จักนะครับหรือมีเกณฑ์การพูดคุยกับคุณมากขึ้นมีเกณฑ์การไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำนะครับและชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินไปหลายช่องทางนะครับให้ระวังนิดนึงการพลัดพรากจากบิดามารดานะนิดนึงในดวงชะตาของคุณนะครับในเรื่องของสิ่งที่ดีนะครับเพื่อนฝูงสังคมก็มามันก็มาพร้อมกับอุปสรรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคนะหรือศัตรูมาพูดถึงในเรื่องของดาวพระศุกร์กันต่อนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วนะตำแหน่งก็เป็นประและเป็นอุจจาภิมุขนะครับในดวงชะตาเนี่ยเดินหน้าเสริญในวันที่ 12 เมษายน 64 เวลา 11:23 น.ก็เข้ามาทับกลุ่มลัคนาชาวลัคนาราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับในดวงชะตาเนี่ยให้ผลดีในเรื่องของการเงินและความรักมีไหวพริบในการปฏิบัติงานการจะได้ประกอบอาชีพที่สำคัญอย่างหนึ่งแต่มักจะชอบหาความเพลิดเพลินติดต่อกับเพศตรงกันข้ามนะครับดาวศุกร์ต้องลัคนาหมายถึงก็ทำให้เกิดโชคลาภนานาประการมีเกณฑ์การติดต่อพบปะในเรื่องของความรักนู่นนี่นั่นความสดชื่นลื่นเริงต่างๆนะครับในช่วงจังหวะนี้นะดาวพระศุกร์ก็ส่งผลในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของความรักหมายถึงเจ้าชะตาจะมีรายได้นะครับเข้ามาอยู่เป็นประจำในระดับหนึ่งนะครับปัตตนิกุมรักคู่ครองก็ให้การดูแลห่วงใยใส่ใจเจ้าชะตาในระดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็ถือว่าคุณจะเป็นคนที่รักตัวเองนะในด้านของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยนะครับข้อสังเกตก็คือคนรักคู่ครองคุณเนี่ยเป็นคนที่มองอะไรการไกลนะครับคิดไปไกลๆก็ถือว่าดีในดวงชะตานะแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับคู่ครองก็จะห่วงใยใส่ใจคุณในระดับหนึ่งนะครับอย่างที่บอกดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับกลุ่มลัคนาชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยในช่วงนี้จะเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานมากนะครับไม่เลือกอาชีพถ้างานใดก็แล้วแต่ทำแล้วได้เงินนะครับในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเนี่ยคุณก็จะทำอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับซึ่งเป็นดาวที่สำคัญนะเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะดาวพระอาทิตย์เนี้ยจะย้ายราศีนะครับตำแหน่งเป็นมหาอุดอย่างที่บอกนะครับในเรื่องของคำพยากรณ์ในช่วงต้นคลิปนะในวันที่ 14 เมษายน 64 เวลาตี 3:40 นาทีนะครับดาวพระอาทิตย์เนี้ยก็ย้ายเข้ามาทับชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็ส่งผลในดวงชะตาเนี่ยจะมีชื่อเสียงความรู้ดีไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาใครมักมีทรัพย์สินเงินทองใจคอโอบอ้อมอารีเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับปุตตะกุมรักหมายถึงในช่วงนี้เนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาหาเจ้าชะตาอยู่ตลอดก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงที่ดีขึ้นอย่างมากนะครับอาทิตย์เข้ามาต้องลัคนาก็ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความกระเทยเรียกทะเยอทะยานมีความกระตือรือร้นดีมีความมุมานะนะครับเพราะฉะนั้นความมุมานะคุณเนี่ยนะจะต้องมุมานะไปในทิศทางที่ดีนะครับอย่ามุมานะไปในทิศทางที่ไม่ดีไร้ประโยชน์นะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามดวงเมืองอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับอาทิตย์เข้ามาเนี่ยตั้งแต่วันที่14เมษายนเป็นต้นไปก็เหน็ดเหนื่อยกี่วันอุตสาหะกุมรักเนี่ยคุณจะต้องอดทนนะต้อง ขยันขันแข็งให้มากนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง7วันพอหลังจากวันเกิดดวงชะตาเมืองมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากเลยอาทิตย์เป็นมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตาของบริวารต่างๆนะครับประเทศไทยก็จะมีความมั่นคงที่ดีนะครับรวมถึงในเรื่องของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะมีความเป็นปึกแผ่นอย่างมั่นคงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุดในดวงชะตานะครับในเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับก็ถือว่าอาจจะมีผู้ที่ก่อกวนนะให้เกิดความเขาเรียกว่ารำคาญใจบ้างนะครับอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปสนใจอะไรมากมายนะครับปล่อยวางเข้าไว้ดีสุดโหราศาสตร์เนี่ยไม่เคยที่จะโกหกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์พูดตรงๆนะให้รักสถาบันให้มากๆนะครับเพราะดาวอาทิตย์กุมรักเป็นมหาอุดดีในดวงชะตาให้รักสถาบันมากๆนะให้ระวังผู้มีอำนาจหรือผู้มีอิทธิพลหรือนักการเมืองเพราะราหูอยู่วินาศวินาศคือความเสียหายพบความเสียหายนั้นไม่ค่อยดีนะครับระวังการถูกหลอกถูกลวงไม่ค่อยมีคนจริงใจสักเท่าไหร่นะครับระวังประชาชนถูกหลอกนะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีว่าอะไรคืออะไรใครใช้เป็นเครื่องมือหรือเปล่าต้องระวังให้มากนะครับดวงของประเทศไทยด้วยนะเพราะดาวราหูเป็นพินทุบาทไม่ค่อยมีความจริงใจกับเจ้าชะตามากนักนะครับเห็นดวงมาเยอะแล้วมักถูกหลอกแต่ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยบุตรบริวารลูกหลานจะอยู่ติดกับเจ้าชะตามากเป็นพิเศษนะครับถ้าคุณมีบุตรมีลูกเนี่ยสังเกตได้เลยลูกคุณจะมานอนที่ตักมาอยู่ใกล้ชิดนะรักเหมือนเป็นลูกแง่ก็ได้นะ <laughs> ที่ดีในดวงชะตาของคุณนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงประมาณต้นเดือนเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารเนี่ยยังอยู่ที่ในภพกดุมภะนะครับก็ถือว่าคุณยังหาเงินหาทองเก่งนะแต่พอประมาณวันที่ 14 เมษายน 64 นะครับเวลา 6:35 น.ดาวอังคารย้ายราศีก็เข้าสู่ราศีเมถุนนะครับในภพสัตชาอยู่ในเรือนของดาวพุธนะแล้วก็เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาว อังคารนะครับแต่อังคารกับพุธก็ถือว่าเป็นเกษตรแลกเรือนกันในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะครับถือว่าชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะต้องอาศัยตัวเองเป็นที่พึ่งนะครับคุณจะพึ่งพาคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้สักเท่าไหร่ในดวงชะตานะครับมีความสามารถในการปฏิบัติการงานได้ดีนะครับมีความมานะนะมีความมานะพยายามแต่มักจะไม่ค่อยที่จะถูกกับพี่น้องสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณนะครับตนุสัตช้าเนี่ยในช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ยจะออกสังคมบ่อยนะครับมีเกณฑ์การพบปะเพื่อนฝูงหรือออกสังคมบ่อยในช่วงนี้จะมีโอกาสมีเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาในช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะแต่ถ้าในอิทธิพลนะครับของดวงชะตาเมืองอันเนี้ยไม่ใช่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในช่วงประมาณ 45 วันนะดาวอังคารโคจรเล็งกับดาวเสาร์เดิมในพื้นดวงชะตาเมืองนะครับต้องระวังเสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหายทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวายให้ระวังโจรผู้ร้ายนะครับระวังอาวุธนะให้ระวังฟืนไฟไว้ด้วยในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับในเรื่องของดวงชะตาเมืองนะให้ระวังการวิวาทแล้วก็หรืออุบัติเหตุนะครับซึ่งใหญ่ด้วยนะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลนิดนึงนะแต่ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับในเรื่องคำพูดก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกันนะพอมาถึงในช่วงสิ้นเดือนนะครับดาวพุธก็จะโคจรเดินมนนะในวันที่ 29 เมษายน 64 เวลา 11:06 น.ดาวพุธนี้ก็เข้าสู่ภพกดุมภะ นะครับของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าในดวงของคนเนี่ยนะถ้าดาวพุธคุณดีนะครับดีแน่นอนนะแต่ในเรื่องของดวงเมืองพุธ <laughs> เราก็ระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองนะอาจจะมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นทายโดยภาพรวมนะในเรื่องทายในสิ่งที่ดีก่อนแล้วกันนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับของคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่ดีนะครับศาสตร์ชาติมาอยู่ในภพการเงินเนี่ยหมายถึงเพื่อนฝูงสนับสนุนส่งเสริมนะในเรื่องการเงินให้กับเจ้าชะตานะครับในดวงชะตาแต่การเงินที่ได้มานั้นเนี่ยมักจะถูกกีดกันนะครับหรือได้เงินแล้วก็มักจะได้ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะได้มาต้องหักจ่ายหนี้ไปนะมีเจ้าหนี้รออยู่พอได้มาก็จ่ายไปประมาณนี้นะครับในช่วงนี้คุณอาจจะมีความยุ่งยากเกี่ยวข้องกับพี่น้องบ้างนะครับแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของคุณเองนะครับด้วยมันสมองของชาวลัคนาราศีเมษเองในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังประหยัดในการใช้คำพูดนิดนึงนะครับอย่าพูดมากจนเกินไปนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตาในเดือนนี้พระจันทร์จะดับอยู่ที่ราศีมีนนะครับในวันที่ 12 เมษายน 64 เวลา 9:30 32 นาทีนะครับในช่วงนี้จันทร์ดับอยู่ที่ราศีมีนในภพวินาศช่วงนั้นให้ระวังเรื่องเสียหายนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นต้องระมัดระวังไว้ให้มาก นะครับในดวงชะตาของคุณนะ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญนะพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่ 27 เมษายน 64 เวลา 10:53 นาทีจันทร์เพ็ญก็อยู่ที่ราศีตุลในภพปัตตนินะครับดีในเรื่องของความรักนะความใคร่คู่สัญญานะครับคู่มิตรที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะจะส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยช่วง 27 เมษายนนะครับก็ถือว่าจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามด้วยนะในดวงชะตานะครับโอเคนะอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะครับเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ฟ้าใหม่นี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีแต่สิ่งที่ดีนะครับคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการนะเพราะฉะนั้นขยันให้มากลุยให้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลด้วยนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสาธุพุทธสังมินะชาริติพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเตให้กับชาวลัคนาราศีเมษทุกคนร่ำรวยเงินทองประสบผลความสำเร็จในทุกประการเลยสวัสดีปีใหม่ครับวันสงกรานต์